สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ วันนี้น้องข้าวก็พามาอัปเดตในส่วนของการตัดแต่งหนังหน้าท้องไปเพียง สิบสาม วันเท่านั้น บอกเลยว่าเคสนี้ตัดไปเพียง สิบสาม วันเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ใครหลายๆคนที่กำลังตั้งคำถามนะคะว่าการตัดแต่งหนังหน้าท้องเนี่ยจะสามารถยืนได้ตอนไหน จะสามารถยืดตัวได้ตอนไหนนี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สิบสาม วันยืดตัวเกือบสุดแล้ว และที่สำคัญนะคุณผู้ชมค่ะ ตอนแรกบอกเลยว่าคุณพี่ท่านนี้นะคะ มีรอยแตกสูงขึ้นเหนือสะดือเดิมอีกค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญมีหน้าท้องค่อนข้างใหญ่ มีหน้าท้องค่อนข้างป่องนะคะ และที่สำคัญนะบอกเลยว่าหน้าท้องไม่มีมิติเลยนะ แต่ตอนนี้หลังตัดแต่งหนังหน้าท้องกับคุณหมอจ้ำณัฐพลวงเกียรติขจรที่คิวคลินิกไปนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้หน้าท้องแบน หน้าท้องเรียบ หน้าท้องตึง และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ ลองสังเกตขีดตรงสะดือค่ะอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม เกิดจากการที่คุณหมอใช้เทคนิคแกะสลักมัดกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ร่วมกับการตกแต่งหนังหน้าท้องนะคะ จะทำให้หน้าท้องหลังจากการนะคะ ตัดแล้วนะ จะมีมิตินะคะคุณผู้ชมค่ะ หน้าท้องจะมีมิติ หน้าท้องจะดูโอ้โห ดูเซ็กซี่ ดูเหมือนคนออกกำลังกายมาเลย นี่ค่ะคุณผู้ชม จากหน้าท้องเดิมเป็นแบบนี้นะคะ จากหน้าท้องเดิมเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ จากหน้าท้องเดิมมีความป่องค่อนข้างเยอะนะคะ มีความย้อยลงด้านข้างค่อนข้างมาก และที่สำคัญนะ บอกเลยว่ารอยแตกค่อนข้างเยอะค่ะ แต่นี่ค่ะหลังตัดไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิบสาม วันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม สิบสาม วันเนี่ยคือเป๊ะมาก และนอกจากหน้าท้องตึง หน้าท้องแบนนะคะ และได้ sexy line แล้ว คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเวลาคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ คนไข้เคสนี้นะ อันนี้คือใส่กางเกงเอวต่ำมากๆนะ ก็ยังไม่เห็นในส่วนของรอยแผลเลย ก็ยังไม่เห็นในส่วนของรอยผ่าตัดเลย พี่หอมไกลมาแล้วกดหัวใจมาแล้วหนึ่งขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณณัชชารีสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ค่ะตำแหน่งของแผลเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ต่ำมากๆ ขนาดเคสนี้นะคุณผู้ชมนะ คุณผู้หญิงใส่กางเกงเอวต่ำมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าต่ำมากๆนะ เพราะว่าการตัดแต่งหนังหน้าท้องที่คิวคลินิกของเราเนี่ย ปัญหาเก่าต้องหายไปและปัญหาใหม่ต้องไม่เกิดขึ้นทั้งนั้นนะคะ หลังตัดแต่งหนังหน้าท้องไปแล้ว คนไข้ต้องสามารถใส่บิกินี่ได้ คนไข้ต้องสามารถใส่กางเกงเอวต่ำได้และใส่เสื้อเอวลอยได้ค่ะ การตัดแต่งหนังหน้าท้องร่วมกับเทคนิคเลเซอร์สแกนเนอร์ จะทำให้เราสามารถวางตำแหน่งแผลได้ต่ำมากๆเลยค่ะ อยู่ชิดติดกับเนินหัวหน่าว เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมถึงจะใส่เอวต่ำขนาดไหน ก็มองไม่เห็นแผล ไหนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้คะไหนคนผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้จ๊ะใครอยากเห็นแผลสิบสามวันบ้างคะใครอยากดูแผลสิบสามวันบ้างว่าหน้าตาแผลเนี่ยจะเป็นยังไงหน้าตาแผลเนี่ยจะเรียบเนียนตามคำล่ำลือหรือเปล่าใครอยากเห็นตอนนี้กดไลค์แล้วก็กดหนึ่งเข้ามาให้น้องข้าวค่ะกดไลค์แล้วก็กดหนึ่งเข้ามาให้น้องข้าวหน่อยค่ะเคสนี้นะคะมีการดูดไขมันร่วมด้วยนะคะการดูดไขมันเนี่ยสามารถทำพร้อมกับการตัดแต่งหนังหน้าท้องพร้อมกันได้ไปเลยหรือว่าจะเป็นการศัลยกรรมอื่นๆก็สามารถทำพร้อมกันได้เพราะว่าเราเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาเป็นการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์เราจะสลบนอนหลับไปเลยตลอดที่ทำการผ่าตัดนะคะคนไข้ไม่รู้สึกตัวใดๆทั้งสิ้นตื่นฟื้นขึ้นมาก็เรียกได้ว่าพลิกชีวิตแล้วตื่นฟื้นขึ้นมาก็เรียกได้ว่ามีชีวิตที่ใหม่แล้วจากหน้าท้องด้านข้างที่เป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะจากหน้าท้องด้านล่างก่อนการทำการผ่าตัดเป็นแบบนี้เลยป่องค่อนข้างเยอะป่องค่อนข้างมากนะและไม่มีมิติอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนี้คนกดหนึ่งเข้ามาเยอะแล้วขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณผู้ชมนี่ค่ะด้านข้างนะคะด้านข้างจากป่องแบบนี้เลยนะคะจากป่องๆแบบนี้ตอนนี้กลายเป็นเรียบแบนไปแล้วนะพี่ติ๊กสายฝนกดหนึ่งพี่ปิยมาศก็กดหนึ่งมาแล้วนะคะพี่นะคะพี่ อะไรเนี่ยพระทันวันนะคะก็กดหนึ่งมาแล้วคุณผู้ชมจ๋าใครที่ดูอยู่ตอนนี้อยากเห็นรอยแผลผ่าตัดสิบสามวันแล้วหรือยังใครอยากเห็นแล้วกดหนึ่งเข้ามารัวๆใครอยากเห็นแล้วกดหนึ่งเข้ามารัวๆและที่สำคัญหน้าท้องแบนแบบนี้หน้าท้องตึงแบบนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่น เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัดแต่งหนังหน้าท้องกับคุณหมอจำณัฐพลจะ deadline และหมดเขตภายในวันที่สิบเดือนนี้เท่านั้นขออนุญาตแจ้งอย่างเป็นทางการเลยว่าโปรโมชั่นตัดแต่งหนังหน้าท้องนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จะหมดภายในวันที่สิบนี้เท่านั้นนะคะหากใครสนใจนะสามารถจองมัดจำจองสิทธิ์นี้ไว้ได้เลยนานถึงหกเดือนนะคะโอ้โหพี่นัชชารีก็กดหนึ่งพี่พรสุพี่พรอุษากดหนึ่งค่ะคุณอาราดาก็กดหนึ่งค่ะเดี๋ยวระหว่างรอคนกดหนึ่งเราให้ดูรูปเปรียบเทียบกันเลยนะคะรูปเปรียบเทียบเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะใครมีหน้าท้องแบบนี้ต้องห้ามพลาดใครมีปัญหาแบบนี้ต้องกดแชร์เลยนะคะเพราะปัญหาแบบนี้สาวๆหลายๆคนนะคะพยายามออกกำลังกายมาแล้วหลายปีพยายามออกกำลังกายมาแล้วหลายวิธีมันก็ไม่ลดมันก็ไม่ยุบนะคะและเรื่องรอยแตกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะจากเดิมรอยแตกเนี่ยเหนือขึ้นไปบนสะดือนะคะเกือบถึงใต้ราวนมเลยแต่ตอนนี้รอยแตกลดลงมาเหลืออยู่ตรงข้างล่างแค่นี้เพียงนิดเดียวเองนะคะเพราะว่าเวลาคุณหมอผ่าตัดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณหมอจะตัดชิ้นเนื้อส่วนเกินนะคะจากบริเวณชิดกับเนินหัวหนาวสูงขึ้นไปนะคะเหนือสะดือ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะแต่บอกเลยว่าแล้วแต่เคสแล้วแต่คนนะบางคนเนี่ยสูงขึ้นไปถึง แปดถึงสิบ เซนติเมตรเลยนะคะไหนใครกดหนึ่งมาแล้วพร้อมแล้วหรือยังจ๊ะพร้อมที่จะดูแผลแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะถ้าพร้อมแล้วคล้องข้าวขออนุญาตเปิดแผลแบบนี้เลย นี่ค่ะคุณผู้ชมขาน้องข้าวดึงกางเกงลงให้ได้ไม่เยอะนะคุณผู้ชม ถ้าดึงลงเยอะกว่านี้น้องสาวคุณพี่โผล่แล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแผลของเราเนี่ยอยู่ต่ำจริงๆค่ะ อยู่ติดชิดกับเนินหัวหน่าวเลยค่ะ แผลของเราสามารถซูมได้ใกล้ขนาดนี้เลยค่ะ สิบสาม วันแผลเป็นแบบนี้ เราใช้เป็นเทคนิคซีลคอลลาเจนในการปิดปากแผลค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีรอยเย็บ เราจะไม่มีรอยตะเข็บ เราจะไม่มีรอยตะขาบอย่างแน่นอน หลังจากนี้แล้วค่ะ เมื่อคุณผู้หญิงทายาลบรอยแผลเป็นค่ะ แผลตรงนี้ก็จะเรียบเนียนไปเลยนะ บอกเลยว่าแผลผ่าตัดตกแต่งหนังหน้าท้องที่คิวคลินิก แผลสวยแผลเรียบแผลเป๊ะมากเลยค่ะคุณผู้ชม หากใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 ย้ำอีกทีกับราคาโปรโมชั่น เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หมดเขตภายในวันที่ สิบ นี้เท่านั้นนะคะ เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ ตัดแต่งหนังหน้าท้องที่คิวคลินิกค่ะ